รูปคู่รูปแรกที่ก๊อต จิรายุไปขอถ่ายกับโบก่อนที่จะจบรัก 10 ปีค่ะ หลายคนคงจะรู้จักกันดีนะคะ คู่นี้เป็นคู่หนึ่งที่ปิดตำนานไปแล้วกับความรัก 10 ปีค่ะ น่าเสียดายจริงๆนะคะ แต่นั่นก็คือการตัดสินใจของทั้งคู่ หลังจากที่ก่อนหน้ามีข่าวนะคะ ว่าทั้งคู่เองเหมือนจะรักๆเลิกๆกันมา แต่ก็ประคองความรักกันมาค่ะ แต่เมื่อวานมานี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาหลายๆคนตกใจไม่น้อยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงหนึ่งที่สาวโบจะต้องมาออกรายการแฉที่มีมดดำพิธีกรนะคะ ก็มีการยืนยันถึงสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้ชัดเจนค่ะว่าทางด้านสาวโบเองเพิ่งจะได้รับคำตอบจากหนุ่มก๊อตก่อนที่จะเข้ารายการว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตอนนี้ยุติลงแล้วค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่น่าเสียดายกับเวลาจริงๆค่ะ แต่นั่นก็คือการตัดสินใจของทั้งคู่เคารพการตัดสินใจจริงๆค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปชมค่ะ กับในรูปตอนแรกๆเลยนะคะ ที่ทางด้านของหนุ่มก๊อตเป็นฝ่ายมาขอถ่ายภาพกับสาวโบ ได้สาวโบโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมค่ะว่ารูปคู่รูปแรกของพี่ก๊อตก็เป็นอีกหนึ่งรูปนะคะ ที่ทำให้หลายคนเห็นถึงความน่ารักของทั้งคู่ แต่วันนี้อาจจะไม่มีภาพนั้น หรือภาพคู่ของทั้งคู่ให้ได้เห็นกันแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ด้วยค่ะ